ท้ายห้าทุ่มที่ผ่านมาทวชมมีเรื่องสะเทือนใจคือเข้าใจจริงๆนะเด็กตัวน้อยๆแล้วบางทีเล็ดลอดหูตานิดเดียวเกิดโศกนาฏกรรมห้าทุ่มที่ผ่านมาตะบดบางบ่อสุประการรับแจ้งเหตุเด็กหญิงวัยสองขวบหายออกจากบ้านพ่อแม่คาดว่าวอาจจะออกมาแล้วพัดตกคลองหลังบ้านหรือเปล่า ก็เลยกบระสัทชุดประดาน้ำร่วมกันตาอยู่เข้าร่วมตรวจสอบอยู่ในคลองบังน้ำเพ็งน้ำลึกประมาณ1เมตร1เมตรแต่เด็ก2ขวบไงคลองเนี่ยจะห่างจากบ้านประมาณ10เมตรนะคะบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวพ่อของเด็กชื่อคุณอาทิตย์บอกน้องที่เกิดเหตุเนี่ยหายตัวไปเนี่ยเป็นลูกคนกลางาคนโต11แล้วะล,ลูกคนเล็กก่อนเกิดเหตุ กำลัง <orr> พักผ่อนอยู่ในบ้านโดยภรยาให้นมลูกคขเล็กอยู่ส่วนน้องอเล็กที่หายไปเนี่ยก็คือวิ่งเล่นอยู่ในบ้านตามปกติไม่ได้มีใครเอะใจอะไรค่ะกระทั่งพ่อปวดท้องไปข้องน้ําแล้วปล่อยให้น้องลูกสาวสองขวบอยู่ในบ้านพ่อพ่อออกมาจากห้องน้ําหาน้องไม่เจอค่ะออกเดินตามหาตามบ้านญาติไม่เจอน่าจะมุดออกประตูหลังบ้านแล้วมันมีคลองตรงนั้นรีบแจ้งกู้ภัยและปรากฏว่ากู้ภัยระดมกําลังมา แล้วสุดท้ายพบร่างของน้องเสียชีวิตยอยู่ที่ก้นคลองนะคะนักประดาน้ํานําร่างของน้องขึ้นมาจากน้ําคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นลมล้มพับเลยค่ะไม,ม่เป็นอะไรม <S <S <c oughs> ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร <c oughs> ไม่เป็นอะไร <c oughs> ไม่เป็นอะไร <c oughs> ไ แสดงความเสียใจใจริงๆออขออนุญาตจะนําเสนอเพื่อจะเตือนใจกันคุณพ่อคุณแม่แล้วบ้านลักษณะอยู่ใกล้น้ำาน้าอาจจะไม่ลึกสําหรับเราแต่ลึกสําหรับเด็กตัวน้อยๆแล้วก็เกิดขึ้นหลายทีแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้ใช่ไหมต้องไรหกน,หนา่อากาสี่สบห้านาทีช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ